โอ้โห ได้เวลาแล้วครับผม FC ที่เคารพรักทุกท่าน ยามเตี้ยงครับกินข้าวตอนกันก่อน <laughs> เอามาถ่ายคลิปกันนะครับ วันนี้ครบทีมนะครับ ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์นะครับฝากทุกคลิปเนอะกดไลค์กดแชร์ให้หมู่เฮาเป็นกำลังใจหมู่เฮาเข้าไปพอครับว่าวันนี้ทีมงานวันนี้หมู่เฮาเอาอย่างมากินกันนะครับ นี่นี่นี่ นี่ครับ
ว้าว
โอ้โห อันนี้คือ
น้ำเส้นหมี่ปลากระป๋องอีกแล้ว
อันนี้น้องพระแพงพระแพงคนสวยมาแล้วครับ
อันนี้เร็วกว่ามาเร็ว
น้องพระแพงครับมาแล้ว
เร็วรู้
มากก่อน
มากเจ้า
ก็อย่ามาถามว่ามากเนี่ยถ้าเกิดไปถามว่ามากอันนั้นนี่ใหญ่มากก่อน
มากนะเจ้า
อ๋อ
มากถึงสอง
สูอันนี้ป้า สูจ๋าโอ้ กินเสี่ยงก่อน
เสี่ยงแกสู
กินนั่งๆเนอถ้าเป็นห่วงสู
ตรงนี้ค่าโลกความอ้วน
อ๋อขนาดลดความอ้วนนะยังลดตามอ้วนเลยนะ อันนี้คือหมี่นะครับฝีมือนะ
เส้นหมี่ค่ะ
ฝีมือใครทำน้ำครับวันนี้
เส้นหมี่พัชรีบุญเพิก
โอ้
ทำน้ำโอ้โหสูเนี่ย
หนัวขนาด ครับ
มาด้วยเนี่ย
วันนี้นะครับเราทำกับข้าว กองถ่ายเขาก็มากันเมื่อนะครับ
ทำแบบเร่งด่วนนะเนี่ย
ลาจ๋า
ปลา
ลาวันนี้ลามาถึงปากชื่อลาบกับผมนี่ <laughs> ลาจะไปกินขนมเส้นนะเนี่ย ลาจ๋า
กายมาหาแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ นะครับนี่ลาจ๋า เฮ้ยกระจายปิ้ว
ยัง
อู้กับลาบนม่วนอู้กับเมีย
นี่ยังอู้กับเมียอู้มันวันน้อย
จ้า ลาจ๋า
ที่จ๋าที่ล่าที่จ๋าเอาจ๋าเอา เอ็ดอกอยู่หันมึงไงล่ะ มาหิวข้าว
ปากเค็มไม่กินได้ก่อนเนี่ย
ไหน
เย็นไปอ่ะ
ปากเกมของไอ้ยุดไว้แค่ตัวเอาไว้ทำคลิป ยุดไว้ตัวเดียว
แค่หมูเหรอ
แค่หมูก็ของไอ้ยุดไว้แห่สักหน่อยเอาไว้ทำคลิป
เอาขอไป
เออกิน
เอาไว้ก่อนกินก่อน
มา
นี่ครับ อันนี้นี่คือพี่ไอ้บุญเพิ่มนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นคนทำน้ำขนมเส้นนะครับ
ลูกเส้นปลากระป๋อง
ปลากระป๋องนะครับ เนี่ยแม่นะ เอาเป็นรูปเล่นสักได้ก่อนรูปมาได้เอาหน้าผากนี่อย่างอย่างอ่ะ คนใดก็เพิ่งใจหน้าผาก
แม่น้ำผักโลกอ่ะ
นะครับ วันนี้ทีมงานของเราก็อยู่กันง่ายๆที่ครับ FC ครับ มีอย่างก็เอามาสู่กันกินวันนี้ต้องขอบคุณน้องพัชรีไอ้บุญเพิกนะครับ แล้วก็น้องชนพิษนะครับ
เลยค่ะ
นะครับน้องพระเพงพระอยู่กับพระ นะครับพระเพง น้องล่านะครับ วันนี้มากันครบทีมเหมือนเดิม ขาดการเจ้าของสถานที่ ให้จูขี้เมียง กินข้าวกันนะครับ FC ไม่กินด้วยกันนะครับ ให้หมูเอากินเพื่อก็ได้เนอะอยู่ไกลกันแต่นะครับ ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปของหมูเฮานะครับ